ผมอยากให้บัณฑิตถ้าย้อนกลับมาคิดว่าในช่วงที่เขาได้เข้ามาเรียนม.กรุงเทพเนี่ยเขาได้ค้นพบตัวเอง เขาได้สร้าง passion และโอกาสที่เขาได้เข้าไปสัมผัสโลกจริง ความเข้มข้นของวงการหรือธุรกิจ มีโอกาส internship ระดับโลก มี ecosystem เข้ามาเปิดหูเปิดตาเขา หวังว่าเขาจะจำผมว่าเป็นผู้ที่ช่วยให้ทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นแล้วกัน บ้านผมจริงๆค่อนข้างชิลๆนะครับ คุณพ่อผมก็ไม่บังคับเขาปล่อยให้เราเป็นตัวของตัวเอง ลองของทดสอบว่าจะชอบอะไรบ้าง พยายามปลูกฝังให้ ลูกๆนี่หา passion ให้ได้ เราค่อยค่อยว่ากันว่าตอนโตจะทำอะไร ญาติญาติเป็นนักดนตรีเยอะ ก็โตมากับเครื่องดนตรีกับเพลง ผมก็นึกว่าจะเป็นนักดนตรีตอนแรก แต่มี magic moment ของผมแล้วกันว่าผมค้นพบ ว่าหนึ่งใน passion ของผมก็คือการลงทุน การที่ได้สร้างธุรกิจ ก็ภาคภูมิใจเราได้มีโอกาสที่ได้นั่งในตำแหน่งอธิการคนใหม่ของมหาลัยกรุงเทพ ผม มี passion ในการสร้าง value แม้ว่าจะ นั่นน่ะในธุรกิจหรือคน ซึ่งแน่นอนการศึกษามันก็คือต้นน้ำของ value creation กดดันไหมก็ รู้สึกสนุกกับมันมากกว่านะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มคืออ่าคุณ คุณพ่อผม ไม่เคย ไม่เคยผลักดันนะครับ เขาก็ค่อนข้าง แบบว่า freedom อ่ะ ผมเองก็ การที่เห็น value ตรงนี้ผมก็ drive ตัวเองเข้ามาเลย แล้วพอมันเริ่มจาก passion ความ สนุก love what you do and you will never work a day in your life คือถ้ารักในสิ่งที่เราทำก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นงานอะไม่มีแรงกดดันละกัน มันเป็นสิ่งที่สนุก ตื่นมาด้วย energy กับ passion ทุกวันนะครับ ประมาณ ห้า ปีแล้วครับ เป็นรองการคลังกับกลยุทธ์ให้กับม.กรุงเทพ ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เอาเทคโนโลยี เอาทีม finance จากทีมลงทุนผมเข้ามา transform จัดซื้อ transform ระบบบัญชีให้เป็น modern consolidate นำ อี อาร์ พี ระบบเข้ามาสร้างฐาน Data ให้เป็น management report system ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราลงทุนอะไรใหม่ๆ ในมหาลัย แม้ว่าจะเป็น solar energy ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของ sustainability หรือ smart classroom อันนี้เราก็จะสามารถ tracking performance กับ learner experience ได้อย่างดีเข้าไปอีกนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อที่จะยกระดับการศึกษา แม้ว่าจะเป็นระดับมหาลัยหรือ high school ผมว่าจุดเริ่มต้นมันควรอยู่ที่ passion เพราะ passion นั้นน่ะจะเป็นเหมือนน้ำมันจรวดช่วยสร้างองค์ความรู้กับความสุขในการที่ได้เรียนรู้อ่ะ ถ้าถามผมอะครับว่าโลกนี้ที่เปลี่ยนรวดเร็วแล้วถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกิจพวกแพลตฟอร์มทั้งหลาย Netflix Amazon Google Meta อย่างหนึ่งที่เขาทำเก่งมากครับ มันคือเรื่องของความ user centric การศึกษาก็ต้องเป็น learner experience led โดยที่อาจจะ say moment แรกที่เด็กคนหนึ่งตกหลุมรักในฟิล์มใน art หรือมี role model คนแรก คือ moment นั้นน่ะมันพิเศษ เราก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพในยุคใหม่ที่ผมได้เข้ามาเป็นผู้นำและอธิการ ผมตั้งใจสร้าง moment พวกนี้ อันนี้คือ dream ของ you นี่คือ passion ของ you แล้วก็ skill set ไหนบ้างล่ะ ที่มันจะช่วยให้ you ไปถึงจุดนั้นได้ ผมคุยกับทีมผู้บริหารผมบ่อยๆ ก็คือการ bridging the gap ระหว่าง industry and academic หรือการลดช่องว่างระหว่างอุตสาหกรรม การเป็นมืออาชีพกับวิชาการกับศาสตร์ที่เราเรียนนะครับ ผมได้เรียนเชิญ partner ของผมก็คือ Berkeley Skydeck เป็น Accelerator Fund Venture Capital ชั้นนำเป็นกองทุนไซส์หลายร้อยล้านเหรียญที่อยู่ในสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งถือว่าไซส์ใหญ่ แล้วเขาก็เป็น partner ของ ยู ซี Berkeley ซึ่งสิ้นเดือนนี้เขาก็จะบินมาทำ Hackathon หรือ Business Pitching กับ บี ยู นะครับ คือมอกรุงเทพ ก็คือ moment แบบนี้ครับ มันจะสร้างความเข้มข้น แล้วก็ passion กับ drive ให้กับเด็กรุ่นใหม่ เราก็เชื่อว่าไอ้ moment แบบนี้ครับ มันจะลดช่องว่างระหว่างอุตสาหกรรมกับการศึกษาให้ได้ คือตอนนี้มหาลัยเราแบ่ง cluster นะครับ เรียกว่าเป็น career cluster ออกมา สาม แบบ แบบแรกก็คือพวก creative cluster แบบที่ สอง คือ innovative cluster แบบที่ สาม คือ business cluster นะครับ คือแต่ละ cluster skill set ไม่เหมือนกัน เราก็จะมี process ที่เด็กที่เข้ามาสมมติว่าสาย creative เขาก็จะได้สัมผัสงานหรือ industry หลาย ๆ แบบได้ทดลองได้สร้าง hobby สร้าง passion ขึ้นมา เริ่มตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมีการ build hard skills หรือ technical framework นี้ก็ apply สำหรับ cluster อื่น ๆ เช่นกัน แน่นอนสมมุติว่าเป็น cluster ธุรกิจ คุณจะเป็น entrepreneur ต้องมี skill set อะไรบ้าง business model ปึก investment and finance startup law tax law building team อันเนี้ยมันก็เป็น hard skill มาก ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนว่า disruption มาเนี่ยครับไอ้ตัว soft skill เนี่ยแหละที่จะทำให้คนในคนรุ่นใหม่ยุคใหม่ สามารถ pivot ตัวเองออกมา พูดถึงการศึกษา Top destination ที่เป็น prestige ก็แน่นอนเป็นอเมริกาใน region นี้ก็เป็นสิงคโปร์รองลงมาออสเตรเลีย แต่ผมเชื่อว่าเมืองไทยอะครับเรื่องของ international education นะเรามี ingredient ที่เข้มแข็งมาก ผมก็ตั้งใจผลักดันจะลงทุนกับตรงนี้ มันจะเพิ่มประสบการณ์ของ global mindset เด็กไทยได้เข้ามาเจอเด็กเวียดนาม เด็กออสเตรเลีย เด็กจีน เด็กฟิลิปปินส์ถ้าไม่มี skill set ของตรงนี้เราก็คงผลิต Service หรือ Product หรือทำธุรกิจทำคอนเทนต์ออกไป global ไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มองว่ายิงนก สอง ตัวด้วยนัดเดียวแบบนี้ละกันนะเราพูดถึง เอ ไอ อะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มหาลัยเราตระหนักมาก ๆ อันนี้มันไม่ได้เป็นแค่เทรนด์นะครับ มันเป็นกระแสที่จะมาเปลี่ยนโครงสร้างของ economy ด้วย อันเนี้ยมันเลี่ยงไม่ได้ ทุกวันนี้เราก็มีการเริ่มดึง เอ ไอ tools เข้ามาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนเรา เพราะถ้าไม่ใช้ เอ ไอ เป็น tool เด็กรุ่นใหม่เนี่ยแหละอาจจะเสี่ยงเป็น tools ของ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้าง skill set นะครับ ให้นักศึกษาเราใช้ tool เนี่ยให้เป็น value add ในชีวิตเขาในชีวิตงาน ดี เอ็น เอ ของมอกรุงเทพอะครับก็คือ creativity แล้วก็ passion รวมถึงการสร้าง ดี เอ็น เอ ของ entrepreneurship กับ technology ซึ่งนี่เป็นรากฐานที่จะสำคัญมากๆครับอย่างยิ่งในการปลูกฝังพวก mindset culture skill set สำหรับโลกใหม่นะครับสำหรับยุคของ disruption ที่กำลังจะมาถึง ผมก็อยากให้บริษัทที่จ้างเด็กเราไปอะครับรับเด็กเราไป เขารู้สึกว่าเด็กเราเนี่ยมี passion Life cycle ของมหาลัยก็ ต้องถือว่าช้ากว่าวงการเรียกว่าถ้าเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี ครับพวกอุปโภคบริโภค วงการการศึกษามันเป็น long term oriented เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น long term เค พี ไอ ว่าโอเคแล้วสิ่งที่ผมพูดวันนี้ตัวชี้วัดมีอะไรบ้างอาอาจจะเป็น เรื่องของจำนวนนักศึกษาอินเตอร์ที่เข้ามา อาจจะเป็นเรื่องของความสำเร็จของบัณฑิต ที่สร้างธุรกิจใหม่ๆได้นำ เอ ไอ เข้าไปใช้เข้าไปอยู่ในวงการ ที่มันเป็นเรียกว่า new businesses เกิดขึ้นนะครับ คนส่วนมากมักจะคิดว่าอ่านึกถึงมหาลัยกรุงเทพนึกถึงนิเทศกับ Creative แต่คนหลายคนเราก็มีบัณฑิตที่เก่งมากมหัศจรรย์ที่เป็น ซี อี โอ ระดับชั้นนำของอ่าธุรกิจ ถ้าจะยกตัวอย่างก็คุณจูน ดับเบิลยู เอช เอ ก็จบมาจากเรา คุณเจี๊ยบสมฤดีอดีต ซี อี โอ บ้านปูก็จากคณะบัญชีเรามาเป็น ซี อี โอ บริษัท top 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 ของประเทศ หรือคุณต๊อบอัยวัฒน์ก็จบมาจากเราเช่นกันนะครับผมก็หวังว่าการที่ช่วงนี้เรามีการลงทุนอย่างเข้มข้น มันก็จะเห็นบัณฑิตในอนาคตนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จในวงการใหม่ๆ ระดับประเทศหรือระดับทวีปเลยครับ ผมอยากให้ บัณฑิต ถ้าย้อนกลับมาคิดว่าอ่าในช่วงที่เขาได้เข้ามาเรียนมอกรุงเทพเนี่ย เขาได้ค้นพบตัวเอง เขาได้สร้าง passion มี โมเมนต์และโอกาสที่เขาได้เข้าไปสัมผัสโลกจริง ความเข้มข้นของวงการหรือธุรกิจเขาเราก็มีโอกาส internship ระดับโลก มี ecosystem เข้ามาเปิดหูเปิดตาเขา เราหวังว่าเขาจะจำผม ว่าเป็นผู้ที่ช่วยให้ทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นแล้วกันครับ